น้องจะไปไหนคะน้อง
เดินเอาเก็บ โอ้ย
จะเก็บดอกไม้เหรอ น้องจะไปอาบน้ำนะคะ น้องจะอาบน้ำนะคะ ตอนเช้า ไหนเก็บดอกไม้ให้หน่อยเร็ว น้องขอเก็บดอกไม้ก่อนนะคะ น้องขอแวะชมดอกไม้ก่อน
จาน
น้องขอชมดอกไม้ก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ น้องแก้วตาขอชมดอกไม้ก่อนขอเก็บดอกไม้ก่อน น้องแก้วตาขอเก็บดอกไม้หน่อย เก็บได้ไหมคะเก็บได้ไหม เก็บดอกไม้ได้ไหมคะ
มามา ขวา
เอาเก็บมาทางนี้เร็ว
ขวาไป
เก็บมาทางนี้ลูกเก็บมาทางนี้เร็ว
ดินขวา
มาเลย เก็บดอกไม้มาทางนี้เร็ว ไปได้แล้วครับน้องจะไปไหนแล้วครับน้องจะไปอาบน้ำนะครับตอนเช้ายังไม่ได้อาบน้ำนะคะ ไปเลย ไปเลย น้องจะขอไปอาบน้ำก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ น้องจะไปอาบน้ำแป๊บหนึ่ง ตามไปดูว่าน้องจะอาบน้ำสนุกขนาดไหนได้เจอน้ำแล้ว หนูจะไปอาบน้ำนะคะน้องแก้วตาจะไปอาบน้ำแล้วนะคะ
ขวามา ดินขวามา
ตามไปดูน้องอาบน้ำเลยโอ้โหมีไก่น้อยด้วย น้องก็กินน้ำก่อนนะคะขอน้องกินน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ น้องกินน้ำในสายยางนะคะขอกินน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ ขอน้องกินน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ น้องกินน้ำก่อนขอน้องกินน้ำก่อนแป๊บนะคะ ตอนเช้าเช้าน้องก็หิวนะคะ กินน้ำก่อนอ่ามาดูนะกินแล้วกันเล่นด้วยนะคะ น้องกินเยอะนะคะน้ำนะคะน้องกินกับสายเลยค่ะ เอาสายเข้าปากเลย อร่อยไหมคะน้องแก้วตา อร่อยไหมคะกินน้ำ น้องก็อาบน้ำกินน้ำก่อนนะคะเช้าเช้า
เอา เดินไป ไปอืม
กินน้ำก่อน
มา
กินน้ำเสร็จก็จะมีอะไรออกมานะคะตอนนี้น้องนะคะ
มาไปมาไป มาไป มา
น้องจะอึด้วยไหมเนี่ยน้องจะอึด้วยไหมเนี่ย
ไป ไป
น้องจะอึด้วยไหมเนี่ยกินน้ำเสร็จน้องจะอึด้วยไหมเนี่ย
ไป อืม กิน มามา โอ้ย เออ มาไปมาไป โอ้ยล้างไป โอ้ย เอา
ดูน้องสิน้องกินน้ำเสร็จก็จะอึด้วยนะเนี่ยสงสัย อ่าน้องจะอึด้วยนะดูท่าทางแล้ว ดูท่าทางแล้วน้องคงจะอึด้วยนะคะเยี่ยวด้วยนะคะ รดน้ำมนต์ให้ด้วยนะคะ อาบน้ำเย็นสบายเลย อ่าน้องก็จะอึด้วยนะคะน้องอ่าลงแล้วครับสามก้อนนะครับสองก้อนแล้วนะคะ กินน้ำเสร็จก็จะเยี่ยวด้วยนะคะน้องก็เยี่ยวด้วยนะคะ เยี่ยวด้วยขี้ด้วย
มามา กินนะ กิน อ่า ไป มา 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 มาเลยมา
คุณพ่อก็ทำการอาบน้ำให้น้องนะคะตอนนี้น้องกินน้ำเสร็จแล้วอิ่มแล้วก็
ไปมา ไปมา เดี๋ยว
จะอาบน้ำฉีดน้ำให้น้องเย็นเย็นนะคะ ให้น้องเย็นตัวเลย ค่ะคุณพ่อก็จะทำการ อาบน้ำให้น้อง ค่ะให้น้องเย็นเย็นเช้าเช้าตอนเช้านะคะ น้องอาบน้ำยังสบายเลยนะคะ ค่ะ น้องอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ น้องอาบน้ำเสร็จแล้วครับไปแล้วนะคะน้องอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ น้องก็จะไปแล้วนะคะ ไปที่หลักกลางวันแล้วนะคะน้องเดินไปแล้ว กลับแล้วนะคะน้องก็ไปที่หลักกลางวันแล้วนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วกินน้ำเสร็จแล้ว น้องก็จะเดินไปเลยนะคะน้อง ไม่รอเลย น้อง รอด้วย น้องแก้วตา รอด้วย รีบจังเลย รีบจังเลย เราก็มาอยู่ที่พักตอนกลางวันนะคะ อาบน้ำเสร็จกินน้ำเสร็จก็มา พักร่มตอนกลางวันนะคะ น้องจะอยู่ใต้ร่มไม้นะคะน้อง ของน้องจะอยู่ใต้ร่มไม้นะคะ ของน้องแก้วตา อยู่ใต้ร่มไม้นะคะของน้องแก้วตาค่ะ ให้น้องพักอยู่ใต้ร่มนะคะ อ้าวน้องอาบน้ำเสร็จมาอาบน้ำโคลนอีกโอ้โหมาดูสิคะ อาบน้ำเสร็จมาอาบน้ำ เอาดินอาบตัวอีกนะคะอีกรอบหนึ่งนะคะ มาดูว่าน้องจะดูสิ น้องมีความสุขมากเลย น้องก็จะเอาดินเข้าตัวแล้วค่ะดูค่ะ ดู ว่าน้องจะสนุกขนาดไหน มาดูน้องด้วยค่ะอ้าว อ้าว มาดูน้องอาบดินนะคะน้องอาบน้ำเสร็จมาอาบดินต่อค่ะ อาบน้ำอาบน้ำเสร็จมาอาบดินต่อนะคะน้อง ดูน้องสิคะ โอ้โห โอ้ น้องอาบดินต่อแล้วครับน้อง โอ้อยากสนุกเลย อ้าวโอ้น้องคันนะคะ คันมากเลยน้องก็จะถู ต้นไม้นะคะ น้องก็จะถูต้นไม้นิดนึงคันนะคะคันน้องคัน โอ้อาบดินนะครับน้องอาบน้ำเสร็จมาอาบดินต่อนะคะน้อง โอ้โห เป็นช้างเผือกเลยนะคะเป็นช้างเผือกเลย น้องจะเล่นดินต่อนะคะน้อง ดูสิ โอ้โห น้องเล่นดินต่อเลยค่ะอาบน้ำเสร็จค่ะ ดูสิน้องจะไปไหนดูสิ
ถอยถอย
ดูสิคะน้องจะไปไหนโอ้ไปถูต้นไม้นี่นะ น้องจะไปถูต้นไม้น้องคันน้องบอกว่าน้องคันค่ะ น้องก็ถูต้นไม้หน่อยนะคะคุณแม่ โอ้น้องคันมากเลยค่ะ น้องคันมากเลย ขอน้องถูต้นไม้หน่อยนะคะคุณแม่นะ ขอน้องถูต้นไม้แป๊บนะคะ น้องคันค่ะ น้องบอกว่าน้องคันน้องขอถูต้นไม้หน่อยนะคะ ค่ะน้องอาบน้ำเสร็จน้องจะรู้สึกว่าคันตัวนะคะ น้องก็มาถูต้นไม้นะคะน้อง มาถูกันต้นไม้ใหญ่เลย เอาที่สบายใจเลยคุณน้อง เอาที่สบายใจเลยนะคะลูก ค่ะถูเลย น้องถูต้นไม้ใหญ่เลยค่ะน้องคันมากค่ะ
ถอยมาถอยมาถอย
กลับมาทางนี้ลูก
ถอยเลย
มาโอ้ถูต้นไม้ใหญ่เลย
ถอย
อ้าว
ถอยมาเร็ว
ถอยมาลูกถอยมา ถูยังไม่พอนะคะน้องจะคันอีกนะคะน้องก็ถูอีกหน่อยนะคะคุณแม่คะ น้องก็ถูหน่อยค่ะ น้องคันมากค่ะ น้องก็ถูหน่อยนะคะ น้องคันตัวมากนะคะ ดูสิดูสิ ดูความคันของน้องนะคะความซนของน้องนะคะ ดูค่ะดู ดูนะคะดู น้องบอกคันมากเลย คันมากเลยค่ะ โอ้จะขึ้นต้นไม้ด้วยเหรอเอาจะขึ้นได้ไหมเนี่ย เอาเอาอือ อุ้ยอุ้ยคันมากเลยค่ะคันมากเลย คันมากเลยค่ะ น้องบอกว่าคันมากคุณแม่น้องคันมากค่ะ คันค่ะคัน อือดู ดูคันมากเลย คันมากเลยค่ะ น้องคันมากค่ะ อ่าน้องคันมากนะคะ น้องคันค่ะ เอาถูเข้าไปเอาถูเข้าไป ถูเข้าไป โอ้โหโหจะปีนต้นไม้เหรอ โอ้โหโอ้โห โอ้ พอแล้วลูกพอแล้ว โอ้จะปีนขึ้นต้นไม้ไงโอ้โหดูสิโอ้โห เอาลงมาได้เลยนะคะกิ่งหนึ่งนะคะน้องนะ ความสามารถของน้องนะคะ น้องก็ จะเล่นนะคะ จะเล่นนะคะน้องจะเล่น จะคืนปิ้นต้นไม้นะคะ หักต้นไม้ลงมานะกิ่งไม้ลงมานะคะน้องโอ้โห โอ้ อ้าวไปแล้วน้องบอกหายคันแล้วค่ะคุณแม่ หนูหายคันแล้ว หายคันแล้ว อ่า น้องหายคันแล้ว อ่านี่คือที่พักของน้องกลางวันนะคะ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องแก้วตายายสีไพรด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ